ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ คู่แรกในรายการครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่สองครับนัดพิเศษนะครับ นัด ฉลองครบรอบวันเกิดชิดภูพานนะครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าผมเสิร์ฟไปพี่ดำรับรับเนี่ยเสียป่ะเนี่ย ถ้าพี่ดำโดนตะกร้อเสียไหมถ้ามันออกหรือว่าโดน
เดี๋ยวตะกร้อสองสองนะครับ
เดี๋ยวเราคุยกันก่อน
อาดำช่วยเสิร์ฟได้นะครับ
ขอเสิร์ฟอย่างเดียวผมหัวเลยวะ โอเคโอเค
หนึ่งต่อศูนย์ครับชิดตั้มขึ้นนำครับเอาครับเสียหมูเปิด ดูครับคูณยกสวยครับ ค่ำคืนนี้ครับทั้งหมดนะครับคู่ในรายการครับเป็นการประกบเหลี่ยมของชิดภูพานนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เอาครับหม่งไม่ถนัดครับลูกนี้เป็นแต้มไหมวัยรุ่นติดฟิล์มมาแล้วครับ ไปเสมอครับหนึ่งเท่ากันครับ หนึ่งเท่ากันครับชิดเปิด หยอดครับเอาเอ้ยยังไง หมูต้องแก้มา เอาครับเปิด ไหลเข้าไปได้ครับ ตีเอาครับยังเก็บได้ครับ คูณไหลมา โอ้โหล้นมาครับ เอาครับสูสีครับคู่นี้ สองต่อหนึ่งครับวัยรุ่นขึ้นนำเกมเสิร์ฟของพี่ดำครับ สวนสยาม เอาครับมาแฝงตัวอยู่ที่ วัยรุ่นติดฟิล์มเอาครับตามจำได้ชิดภูพานตีหยอดอือหือเคาะเบาๆครับ หนึ่งต่อสองครับ ชิด ไล่ไปเสียหมูครับ คูณไหลสวยครับ เปลี่ยนส่งครับ สองต่อหนึ่ง ที่ชิดคนเดียว ตั้มงัดไป อ่าเกมยกครับ ยังไม่ผิดพลาดกันครับ หนึ่งต่อสองครับ โยงหลังไปครับ ไหลสวย ดูครับ พาเขาหน่อยเนี่ย สองต่อหนึ่งครับ โอ้พี่ดำเติบ ตามไหลห่างแล้วครับ แก้ไป ยังไง เอาครับคูณไหลมาพอได้หยอด เปิดได้หลังเท้าหุ้ยยังไงจังหวะสอง เปลี่ยนทรงนะครับ หนึ่งต่อสองครับมาแล้วตะกร้อโนเนมไลฟ์สดอยู่ครับ ภาพสวยๆคมๆครับ เสียหมู มองผิดพลาดครับอ้าวตีเสมอสองเท่ากันครับ
เมื่อเสิร์ฟ สองร้อย
สองเท่า
ร้อยหนึ่ง
ลงหลัง เปิดหัว
จะว่าเด้อทั้งนี้เท่วะ
ไปหาเก็บเห็ดแล้วเสียว่าง
เดี๋ยวต้องต้องถามพี่หลัง หาเก็บหาเก็บเห็ดอยู่ยังประมาณ
เนี่ยหาตีน้ำผึ้งอยู่ยังไม่เข้าเป้า
น่าจะ
สองเท่ากันครับพี่ดำ
น่าจะลาอีกนานอ่ะเป็นเดือน
เขาให้หยุดงานนี่ใช่ไหม หยุดงานจ่ายเงินนี่ใช่ปะ
ให้เออให้อยู่เฉยๆห้ามทำงาน เฮ้ยขอเอาสองต่อ ใครต่ออ๋อป๋าต่อ
สองเท่ากัน
นี่ก็ถ่ายเหรอ อ๋อ
เปิดสวยครับ
ออก
โอ้โหออกเยอะครับ อ่ามงเสียเองสองลูกครับสองคะแนนเสียไปครับ ชิดขึ้นนำครับสามต่อสอง เสิร์ฟแทงไปครับคูณล้นแล้วครับ ล้นคืนเอาครับคูณแก้ตัวใหม่ครับ โอ้สุดเลยครับลูกนี้ สองต่อสาม เปิดครับ ไหลสวยครับตรงนี้ตั้ม เกี่ยวได้ครับเสียหมู มาครับ อ๋อครับเก็บเหมือนกันเอาใหม่ครับ ล้นเลยครับ คูณไหลมาแบบนี้ครับโอ้โห
แต้มเลย
เฮ้ย
เอ้ยไม่มีอะไรปิดอ่ะ
เออมันต้องมีคนกันคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขาดกะเพรากระจายนะ เกมเสิร์ฟพี่ดำครับ สามเท่ากัน ไล่มาหาชิดเอาครับตั้มลูกยกต้องวิ่งใส่ครับลูกนี้ โอ้โหง่ายๆครับ
อะไรอะไร โอ้สามสอง นำแต้มเดียว
สามเท่ากันครับ
โอ้
โยงไปครับ เสี่ยหมูนี่เปิดหัวดีนะครับ โอ้ยหม่งเวอร์ได้ครับ
มันไม่ได้มดเหรอ อู้ที่ชนะก็ได้ ที่จังหวะ ลองให้ฝั่งนู้นนำ
สามเท่ากันครับสีดำ
สองไปสองร้อย แต้มเสมอ โอ้ยเรียบร้อย
หม่งไปหลังครับ เรียบร้อยหรือเปล่าวัยรุ่นติดฟิล์มกดโอ้โห เฉือนบางๆโอ้เปลี่ยนส่งครับ
เอาเสมอฝั่งนู้นให้เอา เอาอ่ะเสมอฝั่งนู้น เอาดิ ผมเล่นฝั่งนู้นมาพี่ ผมเล่นฝั่งนู้น ผมชอบ เอางี้เอามึงเล่นฝั่งนู้นสองร้อย เออสองร้อยได้เล่น แบ่งพี่บ้านด้วยดิ เอาไว้คนละร้อย
โนะ
ผมเล่น ก็มาเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้เลยอะไรมันอยู่ฝั่งเดียวกัน พี่เธอพี่เธอพี่เธอด้วยไอ้ไอ้ดูมันเตรียมถุงไม่ได้
สี่ต่อสามครับ โยงหลังไปครับเสียหมูเปิด คูณ อืมสกิดบางดีครับ
สองร้อย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วผมเอามากินแล้ว
สามต่อสี่ ตั้มยังไงครับดันเข้าไป เอาครับได้ดูโอ้โหมาดียังไงคูณโอ้เก็บได้ครับเอาครับเข้าจุด แกมาก่อนครับ เอาครับห่างเหมือนกัน ล้นมาครับตั้มต้อง พิถีพิถันหน่อย อุ้ยโอ้กดไปหลังครับ เขาเรียกมันขุกขักขุกขักนะครับไม่ใช่ขุกขิกนะครับ ยกห่าง สี่ต่อสาม ไปที่เสียหมูครับ คูณห่างนิดนึง โอ้โห ได้แต้มครับชิดภูพาน ห้าต่อสาม เอาครับหมูเปิด ยกสวยครับลูกนี้ เอาก็เห็นแล้วครับมาบ่อยเกินครับ ช่องกลางครับ หกต่อสามครับ ช่องกลางครับเอาครับคูณ ห่างครับ ตีหยอครับชิด ตีไปหาคูณครับ มาครับเสียหมูว่าไง โดนบางๆครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เดียวกันเนาะ
สามต่อหกครับ เอาครับชิดเปิด ล้นหรือเปล่าล้นครับ ดันเข้ามาใหม่ครับเสียหมูกดตรงกลางครับติดรองเท้า แก้ไปก่อนครับ โอ้โหเหลี่ยมดี ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรลังสวัสดีครับ
เปลี่ยนส่งนะ หกต่อสามครับ เปิดครับ ได้ไหม เอาครับเก็บได้ครับ เอาครับเสียหมู คูณต้องไหลมาแล้วทันไหมครับทันครับเคาะมาก่อน ตามดันใหม่ครับ หน้านี้เคยได้ครับเอาครับขยับแต้มครับ ยังเลยครับป๋าเนี่ยมีขนมจีนนะป๋า สกอร์ตอนนี้นะครับเจ็ดต่อสามนะครับ ชิดภูพานเสิร์ฟต่อครับ เลือกไปที่เสียหมูครับครับคูณ โอ้ติดหลังเท้าอยู่เลยครับ เก็บได้ มาไหม ไม่ทันครับ ตีไม่ลงครับ แปดต่อสามครับ เรียนส่งครับ สามต่อแปด มาที่ชิดครับ ตามไหลไปสวยครับ หยอดติดเกี่ยวครับ คูณ ห่างครับ เอานี้เก็บได้ครับ เป็นแต้มไหมครับ ยังหลังเท้าอยู่ เอาครับไปไหนชิดภูพานพื้นไปไหน ออกไปข้ามไปก่อนครับ เอาใหม่ครับเสียหมูกด ยังได้อยู่ครับโอ้โหเอาครับ เอาใหม่ครับดันมาใหม่ครับเสียหมู เคาะมาครับตั้มเป๋ครับ อ๋อ โอ้โห ล็อกไว้ได้ครับวัยรุ่นติดฟิล์มครับ เอาดูพี่ดำสวนสยามเสิร์ฟ เสิร์ฟได้อย่างเดียวนะครับสำหรับพี่ดำนะ
มามามาป๋าเสิร์ฟมาผมเสิร์ฟมา เดียว
สี่ต่อแปดครับ มาที่ตั้มครับ ไหลสวย
นั่นละเนาะนั่นละเนาะก็มันโดงโดมันบกเข่า ตัวก็ลุยค่อยๆเข้าไป
นี่จะพานเปิดอย่างเดียวจับมาถึงเลยแต่ก่อน
ตัวไปให้จิ้มเด้อ
แปดต่อสี่ครับครึ่งหนึ่งครับ เกมสิบสองแต้มครับ เดี๋ยวหมูกดครับ เอาครับชิดภูพาน ตัดอ้อเดี่ยวมา เก้าต่อสี่ครับ โยงครับ เปิดหัวได้ครับไหลเข้ามา หน้าซ้ายครับติดหลังเท้าอยู่แล้วครับโอ้โห ยกไม่เข้า เอาใหม่ครับคูณต้องดันอีกหน่อยครับเดี๋ยวหมูจะกดได้นี่ครับ
ไปตลาดเขาว่าจะไปตลาดจะฝากซื้อ เต็มร้อยสามขวด
สี่ต่อเก้าโอ้เสิร์ฟดีครับ ไหลเข้าไป เปลี่ยนทรงครับ เก้าต่อสี่ครับ ตัดหยอดครับ ตีไม่ถนัดครับเอามาครับตั้มดันเข้าไป สิบต่อสี่ครับชิดภูพานเสือครับ ลงหลังครับ โอ้ไหลมาครับ กดแล้วครับ สี่ต่อสิบครับสีดำเสิร์ฟพลิกเน็ตมาครับ สิบต่อสี่ครับ เอาครับคูณ ไหลห่างนิดนึง แก้ครับโอ้แก้แรงเลยครับ ครับเสียหมูเสิร์ฟบ้างครับ สี่ต่อสิบครับ จุดพุมาครับ
นึกว่าแต่ที่เอาซอยมา
โอ้โห ถอยแล้วไม่เอาครับสุดเส้นครับ ห้าต่อสิบครับ จุดพุมาอีกครับ ไม่ทันครับตรงนี้เอาครับ วัยรุ่นติดฟิล์มมีโอกาสมีโอกาสเคาะ เอาครับได้อีกแต้มหนึ่งครับ หกต่อสิบครับ เสิร์ฟต่อครับเสียหมู ต่ำไหลไปครับ โอ้โห เปลี่ยนส่งครับ สิบต่อหก โยงหลังอีกครับ เปิดสวยครับ ยกดีครับ กดอืม เปลี่ยนส่งครับ หกต่อสิบหลงหลังครับโอ้โหยังไงครับ ห่างแล้วครับ เอาครับเปิด ไหลมาหมูโอ้โห เคาะ เคาะกลางหัวครับโอ้โหหยอดหลังครับ เจ็ดต่อสิบครับ โยงหลังครับเสียหมูโอ้โหเสิร์ฟดีลูกนี้ อ้าวห่างครับยกห่างครับ บอลโดนนะครับโดนบนนะครับ น้องตั้มของเราครับ ตามนำอยู่หลายแต้มครับยังโดนบ่นครับ เสี่ยหมูน่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟสุดเส้นหลังเลยครับ โยงหลังครับ แปดต่อสิบแล้วครับสองแต้มทันฝั่งนี้สองแต้มเกมครับ เลือกโยงหลังอีกครับโอ้โหพอดีเส้นอีกครับ ตามไหลไป เอาโอ้ยตีไม่ถนัด หมูว่ายังไงเสี่ยหมูกดโอ้ เก้าต่อสิบครับ โอ้โห เอาแล้วครับ แต้มเดียวทันครับ ทางนู้นก็สบายๆครับหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับทีมงานวัยรุ่นติดฟิล์มครับ นี่ครับชิลมากครับสำหรับเสี่ยหมูครับ เอาละครับแต้มนี้เพื่อตีเสมอก่อนครับเก้าต่อสิบ เสี่ยหมูเสิร์ฟครับเลือกโยงอีกครับเอาครับลูกนี้ไม่ถึงหลังดูครับตามยก เก็บได้ครับเอาครับคูณไหลมาครับหมู กดมาที่ชิดโอ้โหยังเก็บได้เอาครับตั้มโยกซ้ายโยกขวาครับลูกชง <laughs> อ่าครับเปลี่ยนส่งครับ
สามสองต่อสามสองต่อ ได้สามสองต่อ
เอฟเสิร์ฟชิดผู้พานบ้างครับ แต้มนี้เพื่อขึ้นแท่นก่อนครับสิบ ต่อเก้าครับ เลือกไว้ที่หมูครับ คูณ เคาะเบาๆครับ นี่ครับลูกเคาะเบาๆมัน ลงเร็วนะครับ เก้าต่อสิบครับ โยงครับ เอาครับชิดเปิดดูลูกยกของตั้มครับ เอาได้แล้วครับ เอาครับ
มันจะไม่เหลือเด้อแต่ก่อนอ่ะ
เอาครับ
นุ่มๆแบบนี้ละละดีแล้ว
ถ้ายกขาเนี่ยเป็นเรื่องนะครับ สิบต่อเก้าครับ แรกเสิร์ฟนะครับฝั่งโน้นมีพี่ดำนะครับสวนสยามช่วยเสิร์ฟได้คนหนึ่งนะ สิบต่อเก้า จุดคู่ไปเอาครับดูลูกยกของคูณโอ้ยห่างนิดนึงเคาะขาป้อม ยังไงต้องวิ่งไป เอาใหม่ครับคูณตั้งหลักหนึ่งสองไหลเข้ามาครับเสี่ยหมู โอ้ยตั้ม ยังได้แก้อยู่ครับ คูณดันมาใหม่ ล้นเลยครับ ตามไหลเข้าไป โอ้ยไหลทรงเน็ตครับ ขึ้นแท่นเลยครับภูพานครับน้าหลาน แม่เอาไม่ลงเหมือนกันครับฝั่งนู้น ล็อกไม่ได้ครับขึ้นแท่นแล้วครับ ชิดตั้มครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ จุดผู้ไปครับ เปิดครับดูคูณยกได้อยู่ครับลูกนี้เคาะ ชิดภูพาน ตั้งลำแก้ไปก่อนครับ เอาครับคูณต้องบรรจงหน่อยครับลูกนี้ล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้ก่อนครับตีลงหลังครับโอ้โห ยังไม่ให้เกมครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับวัยรุ่นติดฟิล์มครับสองแต้มทันครับ นักกีฬามาเยอะแล้วนะครับ หลายทีมงานครับ เก้าต่อสิบเอ็ด ยกหลังอีกครับ เปิดไปข้างหน้ายกได้ไหม อือหือตีหน้านี้ครับเหลี่ยมนี้ครับ
เปิดเสียงจึงยกได้ อีนี่เปิดน้ำน้ำเนี่ยยก
หัวเบี้ยวนะครับตีหัวเบี้ยวครับชิดภูพานครับ พี่เธอท่านนักท่านนักกีฬาไม่กินก็มาให้แอดมินได้นะเอ็มร้อยน่ะ สิบเอ็ดต่อเก้าครับแมนพอยอีกครั้งชิดภูพาเลือกแทงมาที่คูณ โอ้ย เช็คผิดครับน้องคูณครับ โอ้โหก้มหลบครับ แหมบทจะเกมครับ ลูกไปเฉียวหัวเลยครับแต่เจ้าตัวก้มหลบครับ เอาครับคู่แรกในรายการครับจบลงไปครับ ชิดภูพานกับตั้มครับเอาชนะ เสี่ยหมูกับน้องคูณวัยรุ่นติดฟิล์มไปครับ
เกมเรียบร้อยแล้วนะครับ